สวัสดีค่ะ ป้าจ๋าเด้อ อันนี้เป็นอีกวัดหนึ่ง ถ้าย่างก็ประมาณ 5 กิโลได้บ่ฮะ ก็บ่ไกลกันเด้ป้าจ๋าว่า บ่ไกลกันจ้ะ แต่มันเป็นอีกฟาก ถ้าเป็นใกล้ๆ แถวบ้านเราก็ว่าซอยสองซอยอีหยังประมาณนี้ บ่ไกล วัดหนองพิกุล ภาษาอังกฤษป้าจ๋าอ่านบ่ออกเด้อ มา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  ป้าจ๋าพามาเบิ่ง บ่น่าเชื่อ ป้าจ๋าเลยให้พ่อบ้านจอด คล้ายๆ กันแต่ว่า โอ้ ต้นโพธิ์ก็ใหญ่งาม เพิ่นน่าที่สิมา นี่จ้ะ ป้าจ๋าสิให้เบิ่ง ให้เบิ่ง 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 วัดหนองพิกุล เป็นวัดที่สร้างขึ้นในกลุ่มอรัญญิกของเมืองนครชุมเด้อจ้ะเด้อ นครชุม สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในระหว่างพุทธประวัติที่ 20 ตอนต้น โอ้ย ป้าจ๋ายังบ่ทันได้เกิด ในขณะที่ศูนย์กลางการปกครอง อยู่ที่นครเมืองชุม แผนผังการวางศาลาของวัดนี้ดูจะเป็นผิดแปลกไปจากวัดอื่นๆ ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน คือการใช้มณฑล ถ้าป้าจ๋าอ่านผิด ป้าจ๋าขออภัยเด้อ เป็น นี่ ส่วนกลางของวัดแทนการใช้เจดีย์ ที่ป้าจ๋าเบิ่งคลิปแรกนะเป็นเจดีย์เด้อจ้ะเด้อ อันนี้เป็นออกคล้ายๆ โบสถ์ ถ้าเป็นภาษาไทย มีคูน้ำหรือหยังอุกทกบ่ สี่มาทั้งสี่ด้านตามคติลังกาวงศ์เด้อ อันนี้ป้าจ๋าอ่านผิดขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ป้าจ๋าอาจสิใช้ภาษาบ่ค่อยถูกต้อง ภาษาอังกฤษเพิ่นก็มีเด้อจ้ะ นี่ เนื่องจากว่า เป็นหยังเพิ่นจะมีภาษาอังกฤษเนาะ อันนี้เป็นโบราณสถานเด้อจ้ะเด้อ มันชัดเจนหั้นนะ เดี๋ยวป้าจ๋าพาเข้าไปเบิ่งทางใน อันนี้คือเพิ่นก็ใกล้ๆ บริเวณ อุ้ย ดอกไม้ค่ะสวยมากเลย อุ้ย แสงมันสะท้อน เดี๋ยวป้าจ๋าจะออกมา นี่ ก็เป็นโบราณวัตถุอีกชิ้นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ โบราณวัตถุ โบราณสถาน ป้าจ๋าชอบใช้คำว่าบ่ถูกต้องปานใดเด้อ เนื่องจากป้าจ๋าก็บ่ได้เรียนด้านวัฒนธรรมเนาะ แต่ก็ศึกษาตามคำเว้า อันนี้บ่แน่ใจว่าเพิ่นขึ้นไปได้หรือบ่เนาะ มันบ่มีคนในพื้นที่ ป้าจ๋าก็บ่อยากสวดลวด คือทิศทางทั้งสี่ ป้าจ๋าโยกให้เบิ่งประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ นี่ นี่ โอ้ เพิ่นว่ามีฐานน้ำเด้ นี่ ต้น ต้นตีนเป็ดต้นใหญ่ๆ ชื่อภาษากลางแม่นหยังน้อ ป้าจ๋าก็สิอ่านต้นตีนเป็ดบ่เป็น โอ้ย ถ้าเกิดเพิ่นท่านใดที่เพิ่นเรียนวัฒนธรรม เกิดว่าได้เบิ่งคลิปที่ป้าจ๋าเว้า ป้าจ๋าขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าเว้าผิด ป้าจ๋าขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าป้าจ๋าเว้าผิดหรือพูดผิด พูดจาผิดเพี้ยน หรืออ่านผิดเพี้ยนประการใด รอบๆบริเวณเด้อจ้ะเด้อ ป้าจ๋าบ่แน่ใจว่าเพิ่นให้ขึ้นอยู่บ่นะ ป้าจ๋าพาเลาะ เพราะว่ามันยังมืดๆอยู่หั้นนะจ้ะ การมองมันก็เลยแบบว่า ยังบ่ค่อยอันนะ ถ้าจำคลิปแรกได้ เพราะมันก็คนละวัด ป้าจ๋าก็เลยสิลงคนละคลิปไปเลยหั้นนะจ้ะ ต้นตีนเป็ดนี่น่าสิเก่าก็ตั้งแต่ พ.ศ. ที่ป้าจ๋าอ่านมาเนาะ 20 พะนะ ป้าจ๋ายังบ่ทันได้เกิดเด้ อีพ่ออีแม่เอ้ย พุทธศักราช โอ้ย ต้นคูน เพิ่นน่าที่สิมาแปลง มาที่สิอันน่ะอยู่นะ ต้นค้ำต้นคูนนี่ต้นโบราณนะ เพิ่นมาพัฒนา น่าที่สิเป็นช่วงที่ อาจสิอันนั้นก็ได้จ้ะ ข้างหน้าอาจสิเป็นฐานเนาะ ข้างหน้าก็เป็นน้ำ ไป ป้าจ๋าขอโทษหลายๆเด้อ พี่ๆน้องๆ ถ้าป้าจ๋าอ่านผิดหั้นนะ ป้าจ๋าบ่กล้าขึ้นเด้อจ้ะ ย้านแบบถ้าของโบราณอีหยังสักอย่างนี่เนาะ ก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ พระอาทิตย์ โอ้ย เป็นบุญป้าจ๋าเด้อนี่ มันชัดเจนมากๆหั้นนะ เป็นหยังป้าจ๋า เบิ่งดูอิฐนี่ อันหินที่เพิ่นใช้นี่หั้นนะ เข้าไปได้บ่เนาะ เพิ่นก็สิมาอันน่ะ ที่ป้าจ๋าอ่านไปแล้วหั้นเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นก็มาทำความสะอาด หน้าที่อันเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่ ก็สิเป็นสองส่วนเนาะ อันนี้เป็นลานข้างหน้า เป็นที่เพิ่นทำไว้เฮ็ดทางด้านศาสนาเด้อจ้ะ อาจจะเป็นกิจกรรมส่วนใดหรือว่าเป็นองค์พระพุทธรูป ส่วนข้างในนี่คล้ายๆ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คล้ายๆโบสถ์เนาะจ้ะ อันนี้ป้าจ๋าเว้าตามความคิดป้าจ๋าเด้อ ป้าจ๋าเว้าตามความคิดป้าจ๋าเด้อ อย่าเว้าใส่ป้าจ๋าจังซั่นจังซี่ได้ ป้าจ๋าบ่ได้เรียนวัฒนธรรมมานะ แล้วก็การเว้าของป้าจ๋าอาจสิแบบบ่ชัดเจนเนาะพี่น้อง ป้าจ๋าขอโทษขออภัย ลักษณะหินเพิ่นก็ประมาณนี้เด้อจ้ะ โอ้ย คักงามงามสาธุสาธุโชคหมานเด้อ โชคหมานโชคหมานโชคหมาน ได้มาพ้อ สิ่งดีๆ สงสัยได้มาเคยเป็นลูกเป็นหลานบ่ จุด อีหยังก็เพิ่นเว้าทั้งสี่หั้นนะทั้งสี่ด้าน นี่ เป็น ถ้าเป็นอันนั้นก็คือสิถ้าเป็นแถวบ้านประจาอาจสิเป็นคล้ายๆใบสีมาเนาะเป็นสี่ด้านประมาณนี้เนาะจ้ะ ก็ประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อนี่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  นี่นี่สวยงามสวยงามค่ะเพิ่นก็มาพัฒนากันอยู่ ก็บ่อันน่ะบ่เนาะ เพิ่นก็มาพัฒนาอยู่ จะแม่นอยู่ สิโชคแท้ โพดภายลูกหลานนี่บ่เฮ้ย โชคมานโชคมาน ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะนี่นี่ อันนี้เป็นส่วนข้างในเนาะจ้ะเนาะ ส่วนข้างใน ป้าจ๋าย่างแห้งกะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ มันยังเศร้าแล้วก็แดด ฝั่งผู้ป้าจ๋าก็บ่ได้ค่อยกล้าย่างไปมันบ่มีคนเด้ บ่มีคนแนะนำหั้นนะป้าจ๋าก็อยาก โอ้ยแม้กระทั่งต้นอันนี้ ต้นใหญ่อีหลีเด้อจ้ะ ใหญ่มากๆเลย ใหญ่ คนโอบเนี่ยก็สิหลายคน ผู้ การอู้นกอิหยังคือสวยแท้อะนะฮะ งามงาม เดี๋ยว เห็นงามๆเลย มื้อนี้ก็วันหวยออกซะได้นี่ ประมาณนี้สี่ทิศคือเพิ่นเว้าหั่นล่ะเนาะจ้ะสี่ทิศ โอ้แต่ก่อนมันเป็นอันนั้นอยู่เด้ งามเนาะอิฐมอญอิฐแดง ไปจ้ะไปไปไป ป้าจ๋า ประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อนี่นี่นี่ ก็สิเป็นสอง วัดพิกุลก็สิยาวจักหน้อยเด้อจ้ะเด้อเนื่องจาก มีสองวรรคนะจะมีสอง แบ่งเป็นสอง สองที่นะ ใกล้ๆกัน หมายความว่าแบบน่าจะขึ้นโบสถ์หรืออิหยังสักอย่างเด้อ ป้าจ๋าแกแฮ่งเว้าบ่เป็น ไผเบิ่ง ไทยเป็นทูตวัฒนธรรม เรียนวัฒนธรรม ป้าจ๋าเว้าผิดขอโทษขออภัยเด้อ อันนี้ป้าจ๋าบ่ได้เรียนด้านนี้ แล้วก็บ่ได้อันนะ แต่ถ้ามีคนแถวนี้ที่พอให้ป้าจ๋าสอบถามได้กะป้าจ๋าสิอันนั้น แต่อันนี้มันเช้าโพดนะ มันอาจสิบ่มี มันก็มีแค่ป้ายเนาะ นี่เด้อจ้ะ งามงาม ป้าจ๋าว่าของโบร่ำโบราณที่ยังคงซึ่งให้ลูกหลานได้เบิ่งได้ดูแลนี่มันสุดยอดอยู่ได้จ้ะ ป้าจ๋าขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ติดตามให้กำลังใจป้าจ๋า ให้ป้าจ๋ามีบุญมีกุศลคือได้มาเบิ่งในอันนี้นี่เด้อ ให้ไปห้อยติดสอยห้อยตามพี่ๆน้องๆเบิ่งแยงป้าจ๋าในเด้อจ้า ป้าจ๋ามาเฮ็ดงานกะถือโอกาสมาเก็บเกี่ยวสิ่งสวยๆงามๆมาฝากเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ป้าจ๋าก็เลยแวะมา มันเห็นมันก็อยู่ในติดทางเลย บ่กี่ก้าวกะมาได้ คือป้าจ๋าบ่ได้อันเอาธุระส่วนตัวของเจ้าของหั้นนะจ๊ะ ก็ถือโอกาสว่าอันนี้ได้เป็นบุญของป้าจ๋าที่ได้มีคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้ะ อันนี้เป็นวัดพิกุลวัดโบราณที่สร้างขึ้นมาแต่นานแล้วเนาะจ้ะเนาะ ป้าจ๋าก็ถือโอกาสขอบคุณพี่ๆน้องๆเด้อจ้ะเด้อที่ให้ซับสไครบ์ป้าจ๋า ขอบบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆทั้งต่างประเทศ ทั้งในประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงให้อยู่ดีมีแฮงพ้นวิกฤต ให้มีแต่สุขภาพแข็งแรง พี่ๆน้องๆที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศกะสุขกายสุขใจให้อยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆมีแต่ความสุขความเจริญไปเมื่อหน้าทุกๆบ้านเลยเด้อจ้ะเด้อป้าจ๋าขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเดี๋ยวป้าจ๋าไปส่องเบิ่งดอกไม้งามๆหน้าวัดอีกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะขอบคุณมากค่ะ รอบๆวัดเด้อจ้ะรอบๆวัด สวย สวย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 ป้าจ๋าเลยพามาปิดท้าย สวยงามค่ะ ป้าจ๋าพามาเบิ่งความสวย มีทั้งสีขาว สีชมพู สีชมพูแบบงาม นี่ล่ะจ้ะนี่ล่ะจ้ะรอบๆบริเวณวัด ที่เพิ่นปลูก อุ้ยขอบคุณค่ะ